และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณเจอกับแมลงที่น่ารำคาญ และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณจะกินหมากฝรั่งต่อหน้าเพื่อนๆ พี่ซื้อหมากฝรั่งมากินแป๊บนะจะใครอะไปกินด้วยกินด้วยเอามากินบ้างกินบ้างกินบ้างมึงเอาไปเลยไปนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาที่คุณจะคาดเข็มขัด
เอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยออกสิวะออก
ออกสิวะช่างแม่งละ ตำรวจตำรวจตำรวจ
Wow, you're really good.
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเวลาคุณหลับตาล้างหน้าหรืออาบน้ำ
Wash my face, wash my face.
เฮ้ยกูจะแดกหัวมึง
และนี่คือสิ่งที่คุณเคยคิดที่อยากจะทำ
กดแม่งให้หมด กูไปละ
และนี่คือวิธีการตื่นนอนของคนแอฟริกัน และนี่คือความรู้สึกของผู้หญิงที่ชอบแต่งหน้า แหมวันนี้แดดแรงจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยอย่ามายืนบังแดดคนจะอาบแดด ออกมาเดี๋ยวนี้เลย และนี่ก็คือคุณเวลาที่คุณจะร้องแรป
โอ้ยกูเอามั่งเอาบ้างเอาบ้าง
และนี่คือความรู้สึกที่ฟินที่สุดในโลก ทิ้งให้หน่อย
โยนแม่ง
เฮ้ยลง
ฉลองยิ่งใหญ่สุดยอดไปเลย สูบสูบเป่าควันเป่าควันนี่สุดยอดเอ้ยทำมั่งทำมั่ง
และนี่คือความรู้สึกระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเวลาเจอคนที่ชอบผู้หญิง อุ้ย
เอ้ยน่ารักนะน่ารักนะ
ผู้ชาย
กูโดดเกาะไหมและนี่คือเวลาปลาจะกินน้ำครับดูดีๆนะ
ว่าไง family วันนี้จะไปเที่ยวที่ไหนเหรอฮะ
เข้าเกียร์
เดี๋ยว family
มองหน้า
เดี๋ยว family
ไปละ
ชิบหาย
Characters in movies who have it all figured out and everything is set.
Smack Cam แบบ tag team
เอาเลย ไอ้แกงแม่งดีกว่า นอนอยู่กูเล็งเสียงปึ๊บ
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณทำจอ iPhone แตก
อ้าวเฮียแล้วไงอย่าแตกอย่าแต
จะแตกจะแตก วิธีพาสาวเข้าโรงแรม ยินดีด้วยคุณชนะ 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 ยินดีด้วยคุณชนะ
แม่ ช่วยด้วย ฉันกำลังจะตาย
เอาจะ มาโก้ฮัลโหลมาโก้ฮัลโหลมาโก้ฮัลโหล
มาค่ะ